อาเลลูยาสุขสันต์วันปัสกาแด่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในวันนี้เรามาถึงวันสมโภชที่สำคัญที่สุดในศาสนาคริสต์เลยก็คือวันสมโภชปัสกานะครับมหาพจน์สี่สิบวัน จะว่ายาวนานก็ยาวนานจะว่าไม่นานก็บัดนี้ก็มาถึงปลายทางซึ่งเราทุกคนจะต้องมาถึงให้ได้ก็คือวันสมโภชปัสกาพระเยซูเจ้าทรง กลับคืนพระชนมชีพหลังจากที่ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวัน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเป็นวันที่คริสตชนชื่นชมยินดีเวลาเราพบกันเราก็ทักทายกัน Happy Easter นะครับหรือว่าสุขสันต์วันปัสกานะครับอัลเลลูยานะครับยาเป็นพระนามของพระเจ้าในภาษาฮีบรูนะครับอาเลลูแปลว่าจงสรรเสริญพระเจ้านะครับจงสรรเสริญพระเจ้าอาเลลูยา พ่อขึ้นหัวเรื่องแบบนี้นะครับ เล่าแล้วเล่าอีก จนภาพนั้นกลับมาเป็นจริงทุกครั้งที่เล่า กลับมาเป็นจริงในทุกปีที่สมโภชปัสกาอันรุ่งเรืองของพระองค์อาเลลูยา อาเลลูยาปัสกาของพระเยซูเจ้าไม่มีวันสูญหายไม่มีวันตายไม่มีล้าสมัยแต่กลับเป็นปัจจุบันจวบนิจนิรันดร์ การเดินทางสี่สิบวันมหาพจน์อันยาวนานมาถึงจุดหมายปลายทางในวันนี้ บทอ่านที่หนึ่งในพิธีมิสซาวันอาทิตย์ทุกมิสซาจะต้องนำมาจาก พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม แต่ว่าวันนี้พิเศษเอามาจากภาคพันธสัญญาใหม่นะครับ บัดนี้พระศาสนจักรอาจจะสื่อกับเราว่าบัดนี้ยุคแห่งความรอดพ้นแท้จริงแล้วในองค์พระเยซูเจ้าเพราะหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เขียนขึ้นหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้แล้วและปฏิบัติพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ จนสำเร็จสร้างพระอาณาจักร ตั้งพระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินนี้จนสำเร็จและจะต้องดำเนินไป บทอ่านที่หนึ่งทุกอาทิตย์เลยเราก็เอาบทอ่านภาคพันธสัญญาเดิมคือเป็นเรื่องราวก่อนที่พระเยซูเจ้าจะประสูติมาเอามาอ่านกัน แต่ว่าอาทิตย์นี้พิเศษนะครับเอาบทอ่านที่มาจากพันธสัญญาใหม่ก็เป็นสื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายที่บ่งถึงว่า วันนี้เรากำลังพูดถึงสิ่งที่สำเร็จแล้วคือยุคสมัยแห่งความรอดพ้นของพระเยซูเจ้า บัดนี้ยุคแห่งความรอดพ้นแท้จริงแล้วในองค์พระเยซูเจ้าเพราะหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เขียนขึ้น หลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้แล้ว และ ปฏิบัติพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์จนสำเร็จบริบูรณ์ อีกเหตุผลหนึ่งที่แฝงเอาไว้ที่เราเอาบทอ่านที่หนึ่งมาจากภาคพันธสัญญาใหม่ในวันนี้นะครับก็คือว่าบทอ่านที่หนึ่งวันนี้เราอ่านหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สิบอันเป็นบทเทศของนักบุญเปโตรนะครับ หลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมาชีพและเสด็จสู่สวรรค์ไปแล้วอัครสาวกออกเทศสอนนักบุญเปโตรเข้าไปในบ้านของคนต่างศาสนาครั้งแรก มันแฝงเรื่องนี้ครับเรื่องที่ว่าพอพระเยซูเจ้าไถ่บาปมนุษย์สำเร็จ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนกลับคืนชีพเสด็จสู่สวรรค์ เป็นการพลิก พลิกฝ่ามือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือบรรดาอัครสาวกทำในสิ่งที่ อยู่ในยุคสมัยแห่งความรอดพ้น แต่ก่อนธรรมบัญญัติของโมเสสบอกว่าชาวยิวเข้าบ้านคนต่างศาสนาไม่ได้แต่ในวันนี้เขาจงใจจะเอามาเล่าว่ายุคสมัยแห่งความรอดพ้นของพระเยซูเจ้านั้นไร้พรมแดน แล้วนักบุญเปโตรเข้าไปในบ้านของคนต่างศาสนาเป็นครั้งแรก อัครสาวกออกเทศสอนนักบุญเปโตรเข้าไปในบ้านของคนต่างศาสนาเป็นครั้งแรกซึ่งตามธรรมบัญญัติของโมเสสชาวยิวทำไม่ได้ ท่านก็ไปในบ้านของนายร้อยโคเนลิอัสและเทศก่อนจะโปรดศีลล้างบาปให้คนทั้งครอบครัวกลับมาเป็นคริสตชน เห็นไหมครับคือเอาบทอ่านที่หนึ่งมาจากพันธสัญญาใหม่ต้องการจะประกาศว่าบัดนี้เป็นยุคแห่งความรอดพ้นแล้ววันนี้เป็นยุคสมัยของพระเยซูเจ้าเรื่องที่เขียนหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดไม่ได้ไปเอาเรื่องก่อนพระเยซูเจ้ามาอ่านกัน แต่ความหมายที่สองแฝงอยู่ก็คือว่าเรื่องที่อ่านวันนี้เป็นเรื่องที่ เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ของพระศาสนา พอพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพปั๊บพระองค์นำเอาความรอดพ้นมาสู่มนุษย์ทุกคน เมื่อเปโตรจึงเข้าไปในบ้านของคนต่างศาสนาคือนายร้อยโรมันนะครับเขาชื่อโคเนลิอัสโปรดศีลล้างบาปให้คนทั้งบ้าน ในบทเทศท่านเท้าความเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่พระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์น ที่แคว้นกาลิลีในแม่น้ำจอร์แดน แม่น้ำจอร์แดนยาวนะครับ แคว้นกาลิลีอยู่ข้างบนมีทะเลสาบกาลิลีแล้วก็ มีทางไหลของน้ำลงมาข้างล่างตลอดเส้นทางเนี่ยเป็นแม่น้ำจอร์แดนลงไปที่ไหนครับลงไปที่เดดซีทะเลตายยาวมากเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาก็บอกว่า แม่น้ำจอร์แดนยาวไหลตั้งแต่แคว้นกาลิลีลงมาด้านล่างของแผ่นดินปาเลสไตน์จนมาไหลออกที่ทะเลตาย แล้วก็ไหลไปไหนไม่ได้อีกไม่มีทางออกของน้ำเราจึงรู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนก็จริง แต่ตรงต้นแม่น้ำเพราะอยู่ในแคว้นกาลิลีภาคเหนือ เออ เปโตรเท้าความบอกว่าท่านก็รู้อยู่แล้วเรื่องราวของพระเยซูเจ้าชาวนาซาเรต ตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นในแคว้นกาลิลี แสดงว่าแม่น้ำจอร์แดนยาว นะครับแล้วยอห์นบัพติสต์ทำพิธีล้างให้ผู้คนที่แม่น้ำจอร์แดนแต่ทำตรงไหนล่ะมันยาวมากเลย มันก็ต้องทำตรงต้นน้ำเพราะว่า เปโตรวันนี้พูดถึงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แคว้นกาลิลีนะครับเราจึงรู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน ก็จริงแต่ตรงต้นแม่น้ำเพราะอยู่ในแคว้นกาลิลีภาคเหนือ คำเทศนั้นไพเราะนะครับ เปโตรเทศให้กับคนในครอบครัวของโคเนลิอัสฟังแล้วบทเทศไพเราะอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
เปโตรเข้าไปในบ้านของนายร้อยโคเนลิอัสนะครับแล้วก็เทศนะครับหรือทักทายแต่ทักทายนี่เป็นบทเทศมีใจความอย่างนี้นะครับ ท่านทั้งหลายรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วแคว้นยูเดีย เริ่มต้นที่แคว้นกาลิลี หลังจากนั้นหลังจากที่ยอห์นได้เทศสอนและทำพิธีล้างพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูเจ้าชาวนาซาเรตด้วยพระอานุภาพเดชะพระจิตเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านไปที่ใดทรงกระทำความดีและทรงรักษาทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจของปีศาจเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ใดก็มีแต่กระทำความดี แต่เรื่องราวเกิดขึ้นที่แคว้นกาลิลีภาคเหนือนะครับแล้วก็จากนั้นก็ทั่วแคว้นปาเลสไตน์นะครับทั่วดินแดนปาเลสไตน์ คือท่านรู้เรื่องราวโด่งดังที่เกิดขึ้นในแคว้นยูเดียนะพวกท่านนะรู้ดี เขาจับพระเยซูเจ้าไปตรึงกับไม้กางเขนเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่แคว้นยูเดียนี่มันที่กรุงเยรูซาเล็มอยู่ภาคใต้นะครับเมื่อกี้พ่อพูดถึงทะเลสาบกาลิลีแคว้นกาลิลีอยู่ภาคเหนือ แต่ว่าเปโตรบอกว่า ท่านรู้เรื่องราวโด่งดังที่เกิดขึ้นในแคว้นยูเดียในเรื่องเรื่องที่ตรึงพระเยซูเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม เพราะเขาจับพระเยซูเจ้าไปตรึงกับไม้กางเขนนอกกรุงเยรูซาเล็มซึ่งอยู่ในแคว้นยูเดีย แต่มันเริ่มต้นตรงนั้น ที่แคว้นกาลิลีภาคเหนือพระเยซูเจ้าเสด็จไปที่ใดก็มีแต่ทำความดีแต่ที่สำคัญเขาเอามาให้เราอ่านเพื่อประโยคนี้ครับ เขาประหารชีวิตพระองค์โดยตรึงบนไม้กางเขน แต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพในวันที่สาม และโปรดให้พระองค์แสดงพระองค์มิใช่แก่ประชาชนทั้งปวงแต่ทรงแสดงพระองค์แก่บรรดาพยานที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ล่วงหน้า คือเราทั้งหลายที่ได้กินและได้ดื่มร่วมกับพระองค์ ทุกคนมีความเชื่อในพระองค์จะได้รับการอภัยบาปเดชะพระนามของพระองค์ ประโยคที่พ่อบอกว่าเขาต้องการประโยคนี้ประโยคไหนครับเขาได้ประหารชีวิตพระองค์โดยตรึงบนไม้กางเขนแต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้า กลับคืนพระชนมชีพในวันที่สามและโปรดให้พระองค์แสดงพระองค์มิใช่แก่ประชาชนทั้งปวงแต่ทรงแสดงพระองค์แก่บรรดาพยานที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ล่วงหน้าแล้วคือเราทั้งหลายพวกอัครสาวกนั่นเอง เอามาอ่านกันนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสมโภชปัสกาเปโตรเวลาไปเทศเปโตรเขาจะต้องเทศเรื่องนี้ไม่เทศเรื่องนี้ไม่ได้เพราะนี่คือเครื่อง เครื่องหมายพิสูจน์ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้คือ พระองค์ถูกจับไปตรึงกับไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวันและพระองค์กลับคืนพระชนมชีพ ถามว่าทำไมวันอาทิตย์สมโภชปัสกาบทอ่านที่หนึ่งต้องนำมาจากพันธสัญญาใหม่ ก็เพราะเนื้อหาที่เจาะจงพูดถึงการเสด็จคืนพระชนมชีพอันตรงไปตรงมาในบทเทศของนักบุญเปโตรก็ดี การกล่าวว่าไม่ได้แสดงพระองค์ แก่ทุกคนหลังจากเสด็จคืนพระชนมชีพแต่แสดงแก่บางคนที่ทรงเลือกสรรไว้คือพวกท่านที่ได้กินดื่มร่วมกับพระองค์ก็ดี เป็นการประกาศเทศสอนยืนยันการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า จากปากของประจักษ์พยานผู้ได้เห็นได้กินได้ดื่มร่วมกับพระองค์ความจริงแห่งปัสกานี้น่าเชื่อถือตั้งแต่วันที่อัครสาวกออกเทศสอนทันที ที่พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ หมายถึงเพียงแค่สี่สิบวันพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพแล้วนะครับก็ทรงประจักษ์มาให้อัครสาวกเห็นประมาณสี่สิบวัน แล้วพวกเขาก็ออกเทศสอนเลยเพราะสี่สิบวันแล้วพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์เพราะฉะนั้นมันห่างจากเรื่องที่เกิดขึ้นแค่สี่สิบวันเอง หลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จคืนพระชนมชีพมันสดใหม่มาก คนเล่าเป็นผู้เพิ่งเห็นเหตุการณ์และรู้จักพระองค์ดี เคยกินดื่มร่วมกับพระองค์ ไม่มีบทเทศไหนจะสดใหม่ใกล้เคียงช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพไปมากกว่าบทเทศของเปโตรที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้อีกแล้วนี่ใหม่ที่สุดใหม่เอี่ยมเลยสี่สิบวันเอง ทำไมเราจะไม่เอามาอ่านกันในวันสมโภชปัสกานี้ คราวนี้เราจะกลับมาเข้าสู่บทอ่านที่สองนะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโคโลสีนะครับ นักบุญเปาโลย้ำความจริงเรื่องกับเรื่องการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าต้องนับว่าพออัครสาวกออกเทศสอนหลังจากพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ เปาโลก็กลับใจเลยเพราะท่านออกตามจับคริสตชนที่เชื่อถึงพระเยซูเจ้า ขณะที่สังฆานุกรสเตเฟนออกเทศสอนและถูกหินทุ่มจนตายเป็นมรณสักขี ท่านคือนักบุญเปโตรก็อยู่ตรงนั้น เห็นดีเห็นงามด้วยกับการฆ่าสเตเฟนครั้งนี้ และท่านได้กลับใจใกล้เคียงกับเวลาที่พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพไม่นาน แต่จดหมายถึงชาวโคโลสี ของท่านที่เราอ่านกันในวันนี้มีเทววิทยาแฝง ไว้ท่านไม่ได้พูดถึงการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าแบบธรรมดาธรรมดา ท่านสอนคริสตชนตั้งแต่ยุคแรกเลยว่า ปัสกาหรือการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านี้ เราทุกคนเข้าไปมีส่วนในการกลับคืนชีพอย่างรุ่งโรจน์นี้ได้ โดยเราต้องพยายามยกจิตใจให้ผูกพันอยู่กับพระเยซูเจ้าทุกวัน อย่าผูกใจอยู่กับข้าวของและวิถีชีวิตฝ่ายต่ำของโลกียวิสัย พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพมีชีวิตนิรันดรเพื่อให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกิตติมงคลอันนี้ วิธีก็คือจงทำตัวเหมือนว่าตายต่อวิถีชีวิตฝ่ายต่ำของโลกนี้ แต่มีชีวิตชีวาต่อเรื่องสร้างความดี ใฝ่หาบุญกุศลของพระเยซูเจ้าและสวรรค์โลกหน้า เราลองฟังบทจดหมายของนักบุญเปาโลที่เราจะต้องอ่านกันในวันอาทิตย์นี้สักเล็กน้อยนะครับ พี่น้องถ้าท่านทั้งหลายกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาสิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิดณที่นั้นพระคริสตเจ้าประทับเบื้องขวาของพระเจ้า จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนอย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ เพราะท่านทั้งหลายตายไปแล้วแต่ชีวิตของท่านก็ซ่อนอยู่กับพระเจ้าในกับพระคริสตเจ้าในพระเจ้า เมื่อพระคริสตเจ้าองค์ชีวิตของท่านจะทรงสำแดงพระองค์เมื่อนั้นท่านจะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์ด้วย เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพแล้วนะครับบทอ่านที่สองนักบุญเปาโลก็เลยบอกว่าพวกท่านอย่ามัวแต่คิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องล่างหัดยกใจถึงสิ่งที่อยู่เบื้องบนคือ ใฝ่หานะครับเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าที่กลับคืนชีพและชีวิตเราจะได้ยกให้สูงขึ้นพระเยซูเจ้ายกชีวิตเราให้สูงขึ้น บทพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ยี่สิบนะครับในวันนี้วรรคที่หนึ่งถึงวรรคที่เก้าประจักษ์พยานใหม่สดคือคนที่เห็นการกลับคืนชีพเช้าวันอาทิตย์ปัสกานั้นเลย เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ขณะที่ยังมืดอยู่ แต่พ่อชอบสำนวนเดิมมากกว่านะครับพระคัมภีร์สำนวนเดิมบอกว่าเช้าตรู่วันต้นปัส เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ขณะที่ฟ้ายังไม่สาง ไพเราะกว่ามากนะครับมีตำนานเป็นพระวรสารที่พระศาสนจักรไม่ยอมรับว่าเป็นพระคัมภีร์นะครับเป็นหนังสือตำนานของพระศาสนจักรยุคแรกๆที่อ่านกันมาแต่พระศาสนจักรไม่รับเป็นพระคัมภีร์นะครับแต่ว่ามีเขียนบอกว่าพระเยซูเจ้าเสด็จกลับคืนพระชนมชีพตอนตีสาม เช้าวันอาทิตย์ เช้าขนาดไหนตีสามของวันอาทิตย์ปัสกา แล้วก่อนที่จะปรากฏให้ศิษย์เห็นพระองค์เสด็จไปไหนล่ะเพราะว่าพระองค์เสด็จให้ศิษย์เห็นพวกมารีมักดาลาก็ตอนเอ่อเช้าตรู่วันต้นสัปดาห์แล้วตีสามมันยังไม่เช้าตรู่ พระองค์เสด็จไปหาแม่ของพระองค์ครับ พระมารดาเห็นพระบุตรเสด็จมาที่บ้านพระมารดาแสนดีใจคำแรกที่แม่ทักก็คือ แม่รู้แม่รู้แล้วว่าต้องเป็นเช่นนี้ แล้วแม่พระก็ร้องไห้ น้ำตาหยดลงมาเป็นหยาดเพชรแพรวพรายแล้วพูดต่อว่าลูกรีบไปพบพวกลูกศิษย์เถิดพวกเขาหมดกำลังใจและกลัวกันไปหมดแล้ว เมื่อพวกเขาเห็นลูกแล้วพวกเขาจะได้สมหวังและเชื่อในลูก แม้จะไม่ใช่พระวรสารที่พระศาสนจักรรับรองแต่พ่อชอบที่จะฟังเรื่องนี้บ่อยๆมันมีเลือดเนื้อและมีความเป็นพระเจ้าในพระเทวภาพของการเสด็จกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า นักบุญยอห์นเข้าไปในพระคูหาต่อจากเปโตร พระวรสารวันนี้นักบุญยอห์นเล่าว่าพอมารีมาบอกว่า ไม่ไม่มีศพมองเข้าไปแล้วไม่มีศพแล้วก็เป็นผู้หญิงเขาก็ไม่กล้าเข้าไปก็วิ่งไปบอกเปโตรกับยอห์นเปโตรกับยอห์นก็วิ่งไปใหญ่เลยนะครับยอห์นหนุ่มกว่าวิ่งเร็วกว่าเปโตรเอ่อก็วิ่งตามมายอห์นไปถึงก็เป็นผู้น้อยก็ไม่กล้าเข้าไปรอเปโตรพอเปโตรมาถึงก็เข้าไปนะครับแล้วยอห์นก็ตามเข้าไป นักบุญยอห์นเข้าไปในพระคูหาต่อจากเปโตรได้เห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น และผ้าพันพระเศียรพับ แยกวางไว้อีกที่หนึ่ง ถ้ามีใครมาขโมยศพเขาจะมานั่งพับผ้าแล้ววางไว้หรือ เขาจะแก้ผ้าห่อศพแล้วแบกศพออกไปขณะที่ศพเปลือยไม่มีอะไรห่อหุ้มหรือ คนคนนี้เขาลุกขึ้นมาด้วยตัวเขาเองมีเวลาเหลือเฟือที่จะค่อยๆพับผ้าแล้ววางไว้ ไม่ต้องรีบเร่งเหมือนพวกหัวขโมยที่มาขโมยศพ นักบุญยอห์นเล่าอย่างละเอียดในทุกสิ่งที่เห็นเช้าวันนั้น มันประทับใจจดจำมิลืมเลือนในจิตใจของท่าน ท่านคงเล่าต่อมาอีกหลายๆครั้งไม่รู้เบื่อให้ลูกศิษย์รุ่นหลังๆได้ฟัง เมื่อพวกเขาเซ้าซี้ให้เล่าแล้วเล่าอีกอาจารย์เล่าให้เราฟังอีกเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงเช้าวันอาทิตย์เป็นยังไง จนภาพนั้นกลับมาเป็นจริงทุกครั้งที่เล่า กลับมาเป็นจริงในทุกปีที่สมโภชปัสกาอันรุ่งเรืองของพระองค์ อัลเลลูยา เพราะจะใช้เวลาที่เหลือสักเล็กน้อยในการที่จะรำพึงถึงชัยชนะแห่งการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้านะครับ เราโง่กว่าคนโง่ในโลกตั้งมากมายยังคิดได้เลยว่าการเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้านั้น เป็นการเดินเข้าไปหาความตายอย่างแน่นอน แต่พระเยซูเจ้าทรงเป็นอาจารย์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ยิ่งทราบดีกว่าเราสักเท่าใดว่ากลิ่นความตายอบอวลอยู่รอบพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มนั้นชัดเจนขนาดไหน การเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มในปีที่สามแห่งการเทศสอนของพระเยซูเจ้านี้เป็นการประกาศชัดเจนว่าพระองค์ต้องการมอบชีวิตของพระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเรามนุษย์อย่างแน่นอน เราโง่กว่าคนโง่ในโลกตั้งเยอะแยะยังคิดได้เลยว่าเข้าไปกรุงเยรูซาเล็มครั้งนี้ตายแน่นอนพระเยซูเจ้าเป็นพระทำไมพระเยซูเจ้าจะไม่ทราบ เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูเจ้าเข้าไปจึงเป็นจุด ประสงค์ของพระองค์ ตั้งพระทัยจะมอบชีวิตให้เป็นถินไถ่บาปมนุษย์แน่นอน คนฉลาดย่อมรู้ว่าจะเอาตัวรอดอย่างไรมีเพียงคนดีเท่านั้นที่รู้ว่าการพลีชีวิตของตนเพื่อช่วยคนอื่นให้รอดพ้นนั้นจำเป็นต้องกระทำเพียงไหน ข้อนี้เราจึงเห็นคนฉลาดอย่างยูดาสที่คิดว่าคนอื่นโง่กว่าตน กลับไม่เป็นคนดีพอที่จะเผื่อใจไว้ให้กับพระอาจารย์ เธอคิดว่าพระอาจารย์ไม่รู้หรือ และพระองค์จะทรงเป็นอาจารย์ของเธอได้อย่างไร เวลาเขานำลูกแกะไปฆ่าเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาป ลูกแกะมีทางเลือกได้หรือ แม้พระเยซูเจ้าทรงเลือกได้ลูกแกะพระเจ้าก็มิได้จงใจเดินดุ่มๆเข้าไปเพื่อให้เขาฆ่าแบบนั้น ถ้าเช่นนั้นจุดประสงค์ของการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าคืออะไร พระเยซูเจ้าทรงต้องการเข้าไปให้เขาจับเอาไปตรึงกับไม้กางเขนง่ายๆแบบนั้นเลยใช่หรือไม่ คำตอบน่าจะเป็นว่าพระเยซูเจ้าทรงเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ด้วยทรงหวังว่าชาวเยรูซาเล็มจะเห็นด้วยกับคำสอนเรื่องความรักของพระองค์ กลับใจฟังพระองค์เริ่มปฏิบัติธรรมบัญญัติด้วยจิตอารมณ์แห่งความรัก ในความหวังนี้พระองค์ทรงรู้ได้ว่าแทบเป็นไปไม่ได้ดังนั้นชะตากรรมสุดท้ายคงหนีไม่พ้นการถูกจับไปตรึงกับไม้กางเขน และถ้าจบลงด้วยวิธีนี้ก็เป็นหนทางที่พระองค์จะได้ทรงยืนยันคำสอนเรื่องความรักของพระองค์ ด้วยการให้อภัย ไม่ตอบโต้และมอบถวายตนเองเพราะรักมนุษย์เป็นเครื่องบูชาชดเชยบาป แก่มนุษย์ทั้งมวล ลองย้อนกลับไปทางเลือกแรกที่ทรงหวังว่าชาวยิวจะกลับใจมารับคำสั่งสอนเรื่องความรักของพระองค์และปฏิบัติธรรมบัญญัติด้วยจิตอารมณ์ความรัก อุปสรรคใหญ่ก็คือที่กรุงเยรูซาเล็มมีพวกสมณะดูแลพระวิหารเหมือนรัฐบาลปกครองประเทศด้วยธรรมบัญญัติของโมเสส พวกเขามองพระเยซูเจ้าเป็นเพียงนักเทศน์บ้านนอกที่เข้ามาในถิ่นของเขา เขามีอำนาจสามารถกลั่นแกล้งทำอย่างไรกับพระองค์ก็ย่อมได้ ส่วนประชาชนชาวเยรูซาเล็มก็ไม่ค่อยรู้จักพระองค์จริงๆเพราะพระเยซูเจ้าทรงเทศสอนอยู่ตามชนบทเป็นส่วนใหญ่ ที่รู้จักก็เพราะตามๆกันไปโดยเข้าใจว่าพระองค์จะทรงนำพาให้เกิดการปฏิรูปปฏิวัติต่อสังคมชาวยิวและต่อพวกโรมัน ทางเรื่องนี้คงจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราเห็นพระวรสารตั้งแต่สัปดาห์ที่สองเทศกาลมหาพจน์ที่พระเยซูเจ้าทรงประจักษ์พระวรกายแสดงให้ลูกศิษย์เห็นสภาวะพระเจ้าบนภูเขาทาบอร์เพื่อให้กำลังใจพวกเขาเพราะว่าพระองค์ทรงรู้ว่ากำลังจะเข้าไปกรุงเยรูซาเล็ม รับทรมานสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพ แต่ก่อนจะกลับคืนชีพบรรดาศิษย์อาจจะหมดกำลังใจเตลิดกันไปก่อนจึงส่งให้เขาเห็นความรุ่งเรืองในสภาวะพระเจ้า ค่ำวันพฤหัสบดีพระเยซูเจ้ารับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้ายกับลูกศิษย์ทั้งสิบสอง และค่ำนั้นยูดาสก็นำยามเฝ้าพระวิหารมาจับพระเยซูเจ้าที่สวนเกสเสมนี ไปสอบสวนศาลเตี้ยกันที่บ้านของอันนัสพ่อตาของคายาฟัสผู้เป็นมหาสมณะในปีนั้น ซึ่งถือว่าเป็นศาลของสภาซันเฮดรินของชาวยิว แต่ก็ทำกันตอนกลางคืนอย่างอยุติธรรม และพระเยซูเจ้าก็ถูกชกต่อยตีพระพักตร์ปูดบวมตั้งแต่ค่ำนั้นแล้วก่อนที่จะขังไว้หนึ่งคืนและตอนเช้าค่อยส่งไปให้ปีลาโตสอบสวนตัดสิน ในวันนี้เราได้รำพึงว่าพระเยซูเจ้าทรงตั้งพระทัย ที่จะมอบชีวิตเป็นสินไถ่ แก่คนเป็นจำนวนมากและเพราะว่าพระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติ ตามพระประสงค์ของพระบิดาให้พระองค์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระบิดาจึงทรงยกพระองค์ขึ้นในวันนี้กลับคืนชีพ ฮาเลลูยา แต่พี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ